สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการใช้ปุ๋ยนะครับ อยู่ระหว่างการทดลองนะครับ ตอนนี้ผมก็ มาใช้ปุ๋ยตัวนี้แทนนะครับ เพราะผมไม่ได้ปรุงดินนะครับ รอบนี้ผมใช้เป็นมะพร้าวสับล้วนนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ ก่อนที่ผมถ้าผมปรุงดินผมจะไม่ใช้ปุ๋ยเกล็ดนะครับ เป็นปุ๋ยเคมีนะครับ เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ ปุ๋ยวิโก้นะครับสูตร21 21นะครับ สูตร21 21บวก TE นะครับนี่ครับ สูตร21 21บวก TE นะครับ สมัยก่อนที่ผมปลูกเมลอนใหม่ๆนะครับ ผมใช้ปุ๋ยตัวนี้นะครับ แต่ตอนนั้นผมปรุงดินนะครับ ผมปรุงดิน ผมหมักขี้วัวหมักอะไรนะครับ แต่รอบนี้ผมมาลองใช้ดูว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับผมปลูกเมลอน รอบนี้ผมใช้มะพร้าวสับอย่างเดียว ผมก็จะใช้นี่อันนี้ผมแกะไปแล้วนะครับ อันนี้อยู่ในนี้ถุงหนึ่งโลนึงนะครับ เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับบวก TE มีแคลเซียมโบรอนสังกะสี ทองแดง โบรอนสังกะสีทองแดงแมงกานีสนะครับ ก็ธาตุอาหารเสริมนะครับ ธาตุอาหารเสริมอาหารรอง อยู่ในนี้ตัวเดียวเลยนะครับ ก็ผมก็จะใช้น้ำ200 ลิตร 200 ลิตร ต่อปุ๋ยอันนี้นะครับ อันนี้ผมตวงไว้แล้วครับ อันนี้มันจะ กระป๋องนี้นะครับ มันก็จะ ได้กำหนึ่งนะครับ แต่ผม 200 ลิตรแต่ ผมใช้2กรัมนะครับ อันนี้ก็ เท่ากับกำหนึ่งเท่ากับ1ขีดนะครับ1ขีดไปเลยนะครับ เรียกว่า1ขีดก็ได้ครับ แต่ผมใช้2ขีดนะครับ ต่อน้ำ200 ลิตร เราต้องเทใส่ป๋องนี้ไว้ก่อนนะครับ ตวงไปเลยนะครับ เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ ก็อันตรายไหมมันก็ไม่อันตรายมากนะครับ พ่นทางใบก็ได้นะฮะ ผมก็ใช้พ่นทางใบด้วยนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนสูตรนะครับ เป็น อยู่ระหว่างการทดลองปลูกดูนะครับ ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรคืบหน้ายังไง ผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้ เมลอนยังปกติดีอยู่นะครับ แต่เสียอย่างเดียวผมใช้ถุงผิดนะครับ เป็นถุงกระสอบนะครับ น้ำไหลออกเยอะนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ว่าจะมีลูกให้กินหรือเปล่าครับ สวัสดีครับ